ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี พวกหนูหมุนเงินไม่ทัน เลยอยากจะมายืมเงินแม่อะค่ะ
ช่วงนี้แม่ก็ไม่ค่อยมีหรอก แม่ไม่คิดเลยนะ ว่าพวกหนูจะเป็นคนแบบนี้
คนแบบไหนคะคุณแม่ พวกหนูไม่ได้ทำอะไรซะหน่อย
Lovely Kids Thailand
ใครมานะ ไม่ได้นัดใครไว้นี่
พี่เฟิร์น พี่พูดก่อนนะ หนูไม่กล้า
อะไรล่ะแกนั่นแหละต้องพูด
แม่
แม่
เฟิร์นบีม
แม่
หนูคิดถึงแม่จังเลย
แม่ก็คิดถึงหนูลูก มาหาแม่มีธุระอะไรกันเหรอ
เออเราเข้าไปข้างในกันก่อนดีไหมคะแม่
ได้ได้ไปเข้าบ้าน มามามาเป็นยังไงมายังไง จะมาแล้วทำไมไม่บอกแม่ก่อน
พี่เฟิร์น
เออมีธุระนิดหน่อยอะค่ะแม่
หืมธุระอะไรเหรอ
หนูอยากให้แม่ช่วยพวกหนูนิดนึงอะค่ะ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี พวกหนูหมุนเงินไม่ทัน เลยอยากจะมายืมเงินแม่อะค่ะ
เออ แต่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะแม่ หนูยังไม่รีบใช้หรอกค่ะ
พูดตามตรงเลยนะ ช่วงนี้แม่ก็ไม่ค่อยมีหรอก แต่แม่ไปหายืมให้ก็ได้นะ ถ้าพวกหนูจำเป็นต้องใช้จริงๆ
จริงเหรอคะแม่ ได้จริงๆเหรอคะ
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูก็แล้วกันนะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
นั้นแม่ไปโทรศัพท์ก่อนนะ หนูรอนี่กันก่อน
แค่นี้เราก็รอดแล้วพี่เฟิร์น
อืม
อ๋อค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร ขอบคุณมากค่ะ จะมีใครให้ยืมอีกเนี่ย สวัสดีค่ะคุณสมชายแหมไม่ได้คุยกันนานเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ สบายดีไหม สบายดีใช่ไหมคะ อ๋อ ฉันเหรอคะ ก็ มีปัญหานิดหน่อยค่ะ ช่วงนี้เรื่องเงินเรื่องทองก็ไม่ค่อยมี เออ ฉันรบกวนคุณสมชายหน่อยได้ไหมคะ คือฉันอยากได้เงินสักก้อนหนึ่งนะคะ เอามาลงทุนอะไรนิดหน่อย คุณสมชายพอจะให้ฉันยืมได้ไหมคะ ได้เหรอคะคุณสมชาย ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวดิฉันมี ดิฉันจะรีบเอามาคืนเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ อืม เฟิร์น บีม รอดแล้ว บีม เฟิร์น
เป็นไงบ้างคะแม่
เพื่อนแม่เขาให้ยืมเงินมาแล้วก้อนหนึ่ง
จริงเหรอคะแม่
จริงสิ เท่านี้พวกหนูก็ไม่ต้องกังวลอะไรแล้วนะ
แล้วแม่จะเอาเงินมาให้พวกหนูเมื่อไหร่เหรอคะ
อีกสองสามวันเขาคงโอนมาแหละ รอหน่อยนะ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะแม่
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรจ้า ไม่เป็นไร
ถ้าอย่างนั้นพวกหนูสองคนขอตัวกลับก่อนนะคะ
จ้าลูก แล้วไว้มาเยี่ยมแม่ใหม่นะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อน
เออ มีอะไรเหรอคะแม่
พวกหนูมีอะไรจะบอกแม่หรือเปล่า
เออ ก็ไม่มีอะไรนี่คะ
พวกหนูก็ขอบคุณแม่ไปแล้วเนี่ยค่ะ
ไม่มีจริงๆเหรอ แน่ใจนะ
เออ ค่ะ หรือว่าจะให้หนูโทรไปขอบคุณเพื่อนแม่ล่ะคะ เดี๋ยวหนูรีบกลับไปโทรเลยนะคะ
ไม่ต้องหรอก พวกหนูไม่คิดจะพูดกันจริงๆเลยใช่ไหม
พูดอะไรคะแม่ หนูไม่มีอะไรจะพูดแล้วค่ะ
แม่ไม่คิดเลยนะ ว่าพวกหนูจะเป็นคนแบบนี้
คนแบบไหนคะคุณแม่ พวกหนูไม่ได้ทำอะไรซะหน่อย
เฟิร์น ไม่ต้องมาโกหกแม่แล้วล่ะ แม่รู้ทุกอย่างแล้ว
นี่บีม เธอเชื่อแม่จริงๆเหรอ
เชื่อ เชื่อว่าอะไรอะพี่เฟิร์น
ก็ที่แม่บอกว่าแม่ไม่มีเงินน่ะ พี่ว่าไม่จริงหรอก ที่ทางแม่ก็มีตั้งเยอะ ไม่มีทางที่แม่จะไม่มีเงินไปได้ เผลอๆ ในบ้านอาจจะมีของมีค่าซ่อนอยู่ก็ได้
ไม่น่าใช่หรอกมั้งพี่เฟิร์น หรือถ้าใช่ก็เป็นของแม่เขาไม่ใช่ของเรา เรามายืมเงินแม่แค่นี้ เราก็เกรงใจแม่จะแย่อยู่แล้ว
แกไม่เชื่อก็เรื่องของแก ถ้าฉันหาเจอ แกอย่ามาเอาก็แล้วกัน
พี่เฟิร์น
นี่ไงยายบีม เห็นไหมล่ะ แม่โกหกพวกเราจริงๆ
พี่เฟิร์น
ไม่รู้แหละ ฉันจะเอาให้หมดเลย ฉันเชื่อว่าแม่มีอีก หู บีม นั่งเบอร์อยู่ทำไมล่ะ หยิบกระเป๋าฉันมา เร็วๆสิ
อ่ะอ่ะ
บีมมานี่ อย่าทำตัวมีพิรุษนะ ถ้าแม่รู้เข้าเดี๋ยวเราจะซวยกันหมด เออ หนู หนูขอโทษค่ะ หนูจำเป็นต้องใช้เงิน หนูไม่รู้จะทำยังไงจริงๆค่ะแม่
แม่เลี้ยงเรามาตั้งแต่เล็กๆแม่ไม่เคยสอนให้เราเป็นขโมย ถ้าเดือดร้อนก็ต้องรู้จักขวนขวายด้วยตัวเองไม่ใช่มาลักเล็กขโมยน้อยแบบนี้ แม่ลองใจพวกหนูรอให้หนูสารภาพด้วยตัวเองแต่พวกหนูก็ไม่พูดไม่บอกแม่สักคำถ้าพวกหนูจำเป็นที่จะต้องใช้ของของแม่จริงๆแม่ก็ไม่ว่าพวกหนูหรอก ขอให้พวกหนูบอกแม่แค่นั้นเอง
หนูขอโทษค่ะแม่ หนูขอโทษจริง
เรื่องเงินที่พวกหนูมายืมแม่วันนี้แม่ก็ยังให้ยืมอยู่นะแต่พวกหนูต้องเอาของของแม่คืนแล้วไปทำงานที่บริษัทของเพื่อนแม่ เพื่อแลกกับเงินที่พวกหนูมาขอยืมโอเคไหม
ๆ ได้ค่ะแม่
เห็นไหมพี่เฟิร์น ไม่น่าเลย
แล้วแม่จะให้เพื่อนแม่คอยดูว่าพวกหนูยังทำนิสัยแบบนี้กันอีกหรือเปล่า
ค่ะแม่ เข้าใจแล้วค่ะ
เห็นไหมพี่เฟิร์น
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝัน
Lovely Kids Thailand